สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ทักษิณเคลื่อนไหวแล้ว เดือดถึงพวกเผาบ้านเก่า ไม่เสียใจ คนเดินออกจากพรรคเพื่อไทย ลั่นสูญเสียไปมากเพื่อรักษาอุดมการณ์ โดยเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม ปี 2563 คุณทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความในทวิตเตอร์ถึงสถานการณ์ในพรรคเพื่อไทยที่มีหลายคนเดินออกจากพรรคและโจมตีพรรคว่า ช่วงนี้ได้ข่าวมีหลายคนที่เดินออกจากพรรคเพื่อไทย หลายคนออกมาโจมตีบ้านเดิมของตัวเอง ผมในฐานะคนที่รักพรรคนี้ ซึ่งเป็นพรรคที่ได้วางรากฐานมาตั้งแต่ครั้งเป็นไทยรักไทย มาจากอุดมการณ์อันแน่วแน่ที่ต้องการเห็นประเทศพัฒนาไปข้างหน้า ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยที่แข็งแรง เราจึงได้รวบรวมคนที่มีแนวคิดและอุดมการณ์เดียวกันกับเรา จนมาเป็นพรรคการเมืองใหญ่ ที่ผ่านมาเพื่อรักษาอุดมการณ์นั้นผมได้ต่อสู้และสูญเสียอะไรไปมาก ทั้งการไม่ได้อยู่ในแผ่นดินเกิด ไม่ได้อยู่กับครอบครัวและคนที่ผมรัก ผมทำเต็มที่มาตลอด เพื่อเดินบนเส้นทางแห่งอุดมการณ์ที่ผมได้ให้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชน และคนที่ฝากความหวังไว้ ดังนั้นผมไม่เสียใจที่วันนี้จะมีคนเดินจากไป เพื่อไปมีเส้นทางใหม่ เพราะผมคงไปบังคับหัวใจใคร ให้อยู่กับพรรคตลอดไปไม่ได้ ผมจึงขอขอบคุณคนที่ยังอยู่กับพรรคเพื่อไทย พรรคที่ผมเคยวางรากฐานเอาไว้ ผมเชื่อว่าอุดมการณ์ที่มั่นคงของพรรคจะนำพาพรรคไปสู่ความสำเร็จได้อย่างที่เคยทำสำเร็จมาแล้วในอดีต และจะยังสามารถเป็นที่พึ่งที่หวังให้ประชาชนได้อย่างที่เคยเป็นมา โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น บอกตรงๆเลยนะว่าตั้งแต่เกิดมาหรือตั้งแต่ประเทศไทยมีนายกมา ยอมรับจริงๆว่า นายกทักษิณคือนายกที่ดีที่สุด เป็นนายกที่ทำคุณูประโยชน์ ให้ประชาชน ให้ประเทศชาติมากที่สุด เคยทำให้ประเทศไทยมีศักยภาพในทุกๆด้าน จนจะกลายเป็นเสือตัวที่ 4-5 ของเอเชียเลยด้วย แต่ตอนนี้พอไม่มีทักษิณประเทศชาติก็ถอยหลังลงคลองมากๆ จากที่จะเป็นเสือตัวที่ 4-5 ของเอเชีย กลายเป็นเต่าแก่ๆ แถมป่วยด้วยคลานต้วมเตี้ยม ตามหลังชาติอาเซียน เขาแล้วนะตอนนี้ ว่ากันไหมคนไทย คนดีๆอย่างท่านพวกเผด็จการศักดินามันไม่ต้องการให้ท่านได้อยู่ทำงานบริหารประเทศชาติให้ก้าวหน้าหรอกค่ะ เพราะถ้าท่านอยู่บริหารประเทศอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้พวกมันเสียผลประโยชน์ทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอร์รัปชัน ค้ายาเสพติดระดับชาติ บ่อนการพนันเคลื่อนที่ สถานที่บริการต่างๆ ตั้งแต่ท่านจากไปประเทศชาติเดินถอยหลังแบบกูไม่กลับแล้วค่ะ เป็นนายกที่ทำให้ประชาชนมีความสุขที่สุด ทุกอาชีพลืมตาอ้าปากได้ มีกินมีใช้มีเก็บ ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าที่สุด ในยุคของนายกที่ชื่อทักษิณ ท่านพ้นจากการเป็นนายกในไทยไปอยู่ต่างประเทศแล้ว แต่คนส่วนมากในไทยยังรักศรัทธาท่านอยู่ทุกๆวัน ต่างจากคนบางคนที่ยังเป็นนายกอยู่ตอนนี้ ทุกคนแทบอยากจะตะโกนดังๆว่าผู้นำชั่วอยู่ทุกๆวัน รักและคิดถึงท่านอดีตนายกทักษิณมากๆนะครับ คนที่อยู่คือคนที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ที่จะพัฒนาประเทศและประชาชนให้เจริญไปพร้อมกัน คนที่ออกคือยึดมั่นในอุดมกินของตนเองที่ยังไม่อิ่ม ต้องทำใจและเข้าใจในตัวบุคคลนั้นๆ งานนี้มีหนาวแน่ ทักษิณลุยเอง เขียนจดหมาย อ้อนชาวเชียงใหม่อย่าทิ้งกัน พร้อมใช้ความรู้พัฒนาบ้านเกิด เผยโดนนักการเมืองบางคนทิ้ง โดยเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม ปี 2563 คุณทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์เฟซบุ๊กทักษิณ ชินวัตร ถึงชาวเชียงใหม่ว่า พี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพฮักทุกท่านครับ วันนี้ผมต้องเขียนจดหมายมาถึงพี่น้องชาวเชียงใหม่ เพื่อขออย่าได้ทิ้งผมนะครับ ผมอาจจะถูกทิ้งโดยนักการเมืองบางคนไปบ้าง ผมรู้สึกเฉยๆครับ แต่ถ้าพี่น้องชาวเชียงใหม่ บ้านเกิดของผมทิ้งผม ผมคงเสียใจมาก ผมอยู่ต่างประเทศกับน้องสาว หรือนายกปู ก็อยู่ค่อนข้างว่าง มีงานไม่มาก เรามาปรึกษากันว่า วันนี้ฝ่ายประชาธิปไตย เป็นฝ่ายค้าน เราไม่มีโอกาสแชร์ประสบการณ์และความรู้ในการแก้ปัญหาประเทศได้ ก็เลยคิดว่าน่าจะช่วยคิดแก้ปัญหาระดับท้องถิ่น โดยเฉพาะเชียงใหม่ บ้านเกิดของเรา ที่เรารู้ปัญหามากที่สุดได้ เลยต้องรีบเขียนจดหมายมาฝากผู้สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่เบอร์1 พิชัย เลิศพงษ์อดิศรหรือก้อง เพื่อผมจะได้ใช้สมองซึ่งยังใช้การได้ดีอยู่ ร่วมกับน้องสาวแนะนำการแก้ปัญหาของชาวเชียงใหม่ ผ่านก้องไป ผมก็จะรู้สึกดีว่าได้ใช้เวลาว่างอยู่ต่างประเทศบวกกับประสบการณ์ ที่ได้เห็นอะไรมากมายในต่างประเทศ มาช่วยคนที่อยู่จังหวัดบ้านเกิดของเราได้ อยากให้ท่านนึกถึงตอนสมัยไทยรักไทย เชียงใหม่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สวยงาม มีเศรษฐกิจดี พืชผลเกษตรมีราคาดี คนค้าขายทุกระดับ ค้าง่ายขายคล่อง ยาเสพติดก็หมดไป สิ่งดีๆเหล่านี้ต้องกลับมาสู่เชียงใหม่โดยเร็ว ถ้าเรามีช่องทางเสนอความคิดให้นายกอบจ.เชียงใหม่โดยเฉพาะให้ก้องนำไปทำเพื่อรับใช้ชาวเชียงใหม่ ก็ถือว่าเราได้ช่วยพี่น้องชาวเชียงใหม่ บ้านเกิดของเราแล้ว ผมขอฝากตัวเนอร์ถ้ายังบ่ลืมเฮา ตึงสองคนเตื้อ ขอได้โปรดเลือกพี่ชัย เลิศพงษ์อดิศรหรือก้องเบอร์1คือกำเนอร์คือเติงหาเจียงใหม่บ้านเฮาขนาดครับโดยก่อนหน้านี้นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ได้ลงพื้นที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เพื่อช่วยหาเสียงให้นายบุญเลิศบูรณุปกรณ์หัวหน้ากลุ่มเชียงใหม่คุณธรรมผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือนายกอบจ.ว่านายบุญเลิศเป็นอดีตนายกอบจ.เชียงใหม่และถูกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีใช้คำสั่งหัวหน้าคสช.มาตรา 44 ปลดออกจากตำแหน่งแล้วยังถูกติดคุกกรณีรณรงค์ประชามติรัฐธรรมนูญ 2560 ถูกกฎหมายอาญามาตรา 116 เป็นอ้างยี่ซ่องโจรทั้งหมดเกิดจากการประกาศไม่รับร่างรัฐธรรมนูญแล้วถูกจับไปคุมขังในค่ายทหารมทบ 11 อย่างไรก็ตามในช่วงนั้นถ้าอยู่เฉยๆไม่อีนังขังขอบกับร่างรัฐธรรมนูญ 2560 ก็คงไม่ต้องมารับชะตากรรม ตนไม่เห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทยที่ทิ้งนายบุญเลิศแต่ควรขอบคุณด้วยซ้ำไปที่มาต่อสู้ในเรื่องทำประชามติรัฐธรรมนูญอีกอย่างเมื่อถูกจับไม่เคยซัดทอดใครตนยึดมิตรเป็นมิตรและมิตรที่ติดคุกจากการต่อสู้การทำประชามติรัฐธรรมนูญ 2560 และวันนี้ปัญหารัฐธรรมนูญยังกลับมาที่จุดเดิมเกี่ยวกับการเรียกร้องให้แก้รัฐธรรมนูญ 2560 ซึ่งเป็นประเด็นการสู้มาของนายบุญเลิศตั้งแต่ปี 2559 และปี 2563 ก็ยังเหมือนเดิม วันนี้เรามีปัญหารัฐธรรมนูญ 2560 ปัญหาการแต่งตั้งสว 250 คนมาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่เป็นคนตั้งพวกตัวเองให้มาเลือกเอง ซึ่งนายบุญเลิศเห็นปัญหาและสู้มาตั้งแต่ปี 2559 แล้วถ้าไม่เลือกคนที่สู้พร้อมต่อต้านรัฐธรรมนูญ 2560 ซึ่งเป็นนายกอบจ.คนเดียวในประเทศไทย แล้วจะเลือกใคร แถมยังตามกล่าวหาว่าทรยศ ถ้าสงสัยคนต้องสงสัยคนไม่ถูกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วทำไม มาสงสัยคนที่ถูกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.ถูกติดคุก ซึ่งเป็นตรรกะวิบัติที่สุด เมื่อตนมาเชียงใหม่ยังถูกกล่าวหา โจมตีว่าตนเปลี่ยนไป โดยนำรูปใส่เสื้อเหลืองมาบิดเบือนว่าไปจับมือกับพุทธอิสระ ถามว่าใครบ้างไม่ใส่เสื้อเหลืองหรือเป็นจิตอาสาอีกอย่าง ตนเคยถูกคดีมาตรา 112 แต่ถูกยกฟ้อง ส่วนคดีชุมนุมหน้าบ้านสีเสาเทเวศ ยังมีชื่อเป็นจำเลยอยู่ในสำนวน2 ซึ่งมีจำเลยร่วม 7 คน เสียชีวิตไป 1 คนอย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญตนไม่ได้เรียกร้องให้แยกสำนวน และต้องการให้มาเป็นจำเลยในสำนวน2 เช่นกัน ดังนั้น วิธีการเหล่านี้พยายามบิดเบือนและโจมตี ต้องการตัดกำลังทางการเมืองกัน รวมทั้งกล่าวเน้นว่าในจังหวัดอื่นๆ ตนคงไปหาเสียงช่วยพรรคเพื่อไทย ส่วนที่เชียงใหม่ถึงตนจะถูกฆ่าให้ตายก็ไม่ไปช่วยพรรคเพื่อไทย แม้ไม่เกลียดเพื่อไทย แต่ไม่ชอบพรรคเพื่อไทย ทอดทิ้งคนติดคุกในเรื่องประชามติ ยึดมั่นและทำตามนโยบายพรรคมาเสมอ ซึ่งนายบุญเลิศควรได้รับรางวัล ไม่ใช่การถูกทิ้งเพราะการติดคุกไม่ใช่เรื่องทุจริต แต่เป็นการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย โดยขอให้พี่น้องเลือกนายบุญเลิศ คนติดคุกด้วยเหตุทำประชามติรัฐธรรมนูญขอให้โอกาสได้เข้าไปทำหน้าที่นายกอบจ.เพราะเขาเป็นคนมีอุดมการณ์ประชาธิปไตย เขาเป็นคนถูกกล่าวหาทางที่ซื่อสัตย์ เป็นคนรู้กตัญญูต่อคน ไม่ได้เป็นคนทรยศ แต่เขากลับถูกพรรคทอดทิ้งทั้งที่พรรคควรต้องสนับสนุนเขา ดังนั้นผมจะช่วยหาเสียง ช่วยทั้งเชียงใหม่ เพื่อช่วยคนที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ผมขอให้ช่วยให้ได้เสียงเท่าเดิม 400,000 เศษเท่านั้น โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ถ้าทักษิณเป็นนายกยาวมาตั้งแต่ตอนนั้นป่านนี้เรากลายเป็นเสือตัวที่ 5 ของเอเชีย ตามที่เขาเคยตั้งปณิธานไว้แล้ว คนที่ทำให้ประเทศเจริญรุ่งเรืองเกษตรกรประชาชนลืมตาอ้าปากได้ ส่วนมากจะไม่ถูกใจ พวกบ้าอำนาจครับ เขากลัวจะสูญเสียฐานอำนาจครับ สองท่านนี้เป็นนายกที่ดีที่สุด ดูแลประชาชนอยู่ดีกินดี นึกถึงสมัยนั้นทุกอย่างดูดีขึ้นจริงๆ พ่อแม่ของฉันยิ้มอย่างมีความสุข ข้าวราคาแพงนะลูก อีกหน่อยเราคงหมดหนี้แล้ว แก้ที่ปลายเหตุกับแก้ที่ต้นเหตุ ผลที่ได้มันก็จะแตกต่างกัน ระยะสั้นกับระยะยาว อย่างว่าหัวสมองคนละเกรด อิจฉาคนเชียงใหม่จริงๆเลย ถึงท่านออกความเห็นไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ แต่เชื่อว่าท่านสั่งบริหารเศรษฐกิจเชียงใหม่ได้ดีแน่ๆ เชื่อในฝีมือท่านค่ะ เอาให้กรุงเทพอายไปเลยนะคะ ถ้าคุณทักษิณอยู่เป็นนายกอนาคต ลูกชายหนูคงไม่เป็นแบบนี้แน่ๆ ยาบ้าเกลื่อนเมืองเลย มันอะไรจะขนาดนี้ เอามาปล่อยอะไรเต็มบ้านเต็มเมืองประเทศกูมีจริงๆค่ะ คนเชียงใหม่รักท่านนายกทั้งสองไม่เคยลืมค่ะ จะช่วยการสานต่อตามเจตนารมณ์ของท่าน เพื่อพัฒนาเมืองเชียงใหม่ของบ้านเราให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ท่านทั้งสองเป็นคนบ้านเราถูกพวกมันรังแกสารพัด พวกเราคนเชียงใหม่ไม่เคยลืม จะสนับสนุนเพื่อไทยเท่านั้น พวกมันซื้อใจคนเชียงใหม่ไม่ได้หรอกค่ะ รักและคิดถึงนายกทักษิณค่ะ อยากให้กลับมาบริหารบ้านเมืองให้ดีขึ้นกว่านี้ แต่คงหมดหวังแล้วค่ะ ป่านนี้สลิ่มคงดิ้นตายไปหลายตัวแน่ๆ มีไม่กี่คนหรอกค่ะที่ทิ้งท่าน แต่มีอีกหลายล้านคนสิคะ รอท่านกลับมา ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม